หนึ่งไป ชื่ออะไรครับ
ชื่อรัฐศาสตร์รักษาชาติครับ
จากไหนครับ
จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
คณะ
วิทยาการสารสนเทศสาขาสื่อนฤมิต
ฮะ
อะไร
สื่อนฤมิต
สื่อนฤมิต
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพร้อมนะ
ครับ พร้อมครับ
มีเสียงด้วย
ใช่
นี่คืออะไรครับ
นี่คือคนไม่มีขา
เอา present เลย present ตัวเองไหม
มันขึ้นลิฟต์มันขึ้นลิฟต์นะ
เสียงมันจะเข้าไมค์หรือเปล่า
เข้า
เอาขึ้นลิฟต์มีรถติดด้วยเหรอ
ครับ ก็เสียงรถอยู่ข้างล่างครับ มันเป็นบรรยากาศ
อันนี้ข้างบนเนี่ยอะไร
มัน
รังผึ้ง
ใช่เป็นหลังคา มัน
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะมันเป็นรถมาอย่างนั้นน่ะ
อันนี้มันเป็นมัน save มาจาก Photoshop มัน
นี่ศาสตราจารย์เอ็กเซเวียมาเองอ่ะ
อันนี้ฉากคนเดินไปเดินมาแต่เดี๋ยวของจริงจะทำอนิเมะให้เยอะกว่านี้ อันนี้มันขึ้นรถไฟไม่ทันนะ
อ๋อ
เออ
น้องขี้เกียจปะเนี่ย
มา
แล้วคนหายไปไหนอ่ะ
รีบรีบอะไรนะฮะ
คน
คนในนั้นน่ะไม่เห็นเหรอ คนที่นั่งอยู่
เดี๋ยวเราค่อยสับยำทีเดียว
เดี๋ยวจับยำทีเดียว ครับ
รอสับด้วย
ครับอันนี้ก็
เดี๋ยวกูโขกโขก
คนภายนอกก็ คนอื่นก็เริ่มขึ้นมารอ
มันยืนหาเส้นเหลือขนาดนั้นเลยเหรอ
รถไฟ อะไรนะฮะ
มันยืนหาเส้นเหลือขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆพี่ว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วซะอีกแล้วค่อยๆขยื่นขยื่น เขียด เบียด
เบียดเบียด
เจีย
<laughs> เครียด รีบครับรีบ
เข้ากันเลย
ม็อบ
ครับมันแล้วตัวนี้จะทำให้มันดูแบบ อึดอัดหน่อย
ก็เตะยางลงไปแทน
แล้วก็รถไฟขบวนใหม่มาเอ้ยประตูเปิดแล้วดีใจ ก็
แล้วไง
อันนี้ก็จะมันก็จะขึ้นรถไฟครับ
แล้วไงต่อ
ก็ แล้วก็จะ close up เข้าไปที่ตรงล้อ
รถแม่งลอยได้
ใช่ แล้ว
เอาลูกโป่งลูกโป่งนั่นปะเนี่ย
ทำไมตอน animate มันไม่เป็นอย่างนี้วะ มันจะติดล้อมันจะติด
อย่างกับลูกโป่งงานวัดเลย
เฮ้ยแต่
มันเดินเข้าช้าอย่างนี้เลยเหรอ
อะไร ทำไมตอน render มันเอ้ยตอนทำมันไม่ช้าขนาดนี้
แรมทีวีดูหรือเปล่า
<laughs> ดู เออมีเสียงรถไฟปิดเข้าไปนะครับน้องๆ
แม่งประตูโคตรโป่งเลย
การ์ตูนรุ่นใหม่ไงโปร่งใสโลกอนาคต
แล้วก็ตัดเข้ามาใน
ข้างในมันโลกขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเนี่ยเล่นอะไรกับเขาเนี่ย
ฉากรถไฟ
เล่นอะไรเขายืนกันอยู่เป็น
แล้วตรงนี้จะเป็นคน
เลื่อนเล่นอะไรกับเขาเนี่ย
ก็ คนจะขยับไปขยับมาแล้วก็จะเริ่มเบียด
อันนี้คือมีไฟไหม้
ใช่มันก็จะเริ่มเบียดไอ้นี่เลย
ใช่มีไฟไหม้
ไม่ใช่ สถานการณ์เมื่อกี้มันจะยาวกว่านี้
แล้วนี่ใครกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
มันจะออกมา
มาสอนเรากำลังทำอะไรกันอยู่อะก้มด้วย
มันจะ อันนี้ ไอ้ข้างหลังนี้รีบครับรีบพี่โจบอกเอ้ยเร็วๆนะผมได้ present คนแรกผมก็เลยรีบเลย
มีคนกำลังคุกเข่าอยู่
ก็เลยรีบมาทำ
อ๋อล้อหลุดเลย
แล้วหลุดเลยครับก็
จริงๆล้อหลังมันเบี้ยวไหมล้อหน้ามันหลุดนะ
มันเบี้ยวมันเบี้ยวมันเบี้ยว คิดว่ามันเบี้ยว แล้วก็ใส่ดนตรีมันๆตอนจังหวะลงตรงนี้
จะมันไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวหาดนตรีใหม่มาใส่
มันจะมันไป <laughs> มันจะมันแบบ อะไรไม่รู้อะมันโดดอะ
ตีลังกาด้วย
กลับมาที่เดิม
คิดว่าบันไดมันกำลังเลื่อนอยู่
แล้วก็ทำให้มันเลื่อนได้ทั้งนั้นนะ แล้วก็ดับคนอันนึงแล้วก็เลื่อนแผ่น
แล้วก็ตรงนี้ก็
ลูกบันได ใช้ Photoshop เลื่อนนี่คือฟรีใช่ไหมเนี่ย
close up
เมื่อกี้คือจะบอกอะไร
เมื่อกี้ close up ค่อยๆรถค่อยๆเลื่อนมาให้มันเห็นว่าล้อมันพังรถมันพัง แล้วก็ มาเจอสถานการณ์ใหม่ไฟมันแตก
อ่ะล้อปกติแล้วอ่ะ
รีบครับรีบ <laughs> แล้วก็ตอนจบก็มาเจอบันไดอีกรอบแล้วก็ตัดเฟดดำแล้วก็จะมีดนตรีตอนที่ลงบันได ขึ้นมาอีกรอบ แล้วก็
อะไรเนี่ย
จบสุดท้ายก็เป็นรถล้อหมุน
อะไรเฮลิคอปเตอร์เหรอ
ใช่ตรงเฟดดำเมื่อกี้จะใส่เครดิตครับ
ใช่ทำไมเนี่ยไม่ใช่แล้วหน่อย มันกระโดดขึ้น
หมุนมันไอ้นั่นเลย
ไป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 
มาริโอเลย
commentator แล้วเนี่ยอ่ะ
ภาพดูภาพอย่างเดียวไม่รู้เรื่องครับ ภาพจังหวะภาพอะไรอย่างเงี้ยแม่งไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็ บรรยากาศอะ เดี๋ยวนี้มันดูแบบโล่งๆไปอะ คือถ้าเกิดสถานี BTS จริงๆอะมันหาต้องมีอะไรแบบกำแพงอะไรกั้นขอบด้วย
มีตึกมีเยอะแยะ
ต้องมีอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูธรรมชาติมากกว่านี้พอนี้มันดูโล่งอย่างเงี้ย
มีป้ายสถานีอีก
ครับ
โล่งโล่ง
ครับ
เรื่องภาพจังหวะภาพอะยังไม่ค่อยโอถ้าเกิดดูแค่ภาพอย่างเดียวอะงง ใช่ปะมันจะงงมากแค่นั้นแหละ เรื่องภาพอะ แล้วเรื่องสื่ออะไรบางอย่างอะควรเน้นให้มันช้าๆหน่อยอย่างเช่นถ้าเน้น
ทำไมอันนี้ไม่ลอยอะ
อันนี้อันเก่า อันช่วงอันแรกอันใหม่
เนี่ย รางรถไฟแม่งหายไปไหนก็ไม่รู้โล่งๆเลยไม่เห็นปลายทางไม่เห็น
อ๋อผม
ไกลๆเลย
ไม่มีเป็นโค้งออกไปอะไรก็ไม่มีนะ
ปิดไว้
ใช่อะดูแบบไม่ธรรมชาติเพราะตรงนี้ยังมีตึกใช่ปะพอตรงขอบปุ๊บแม่งไม่มีอะไรเลยโล่งสีขาวเลย
อ๋อผมปิดอันนี้ไว้ปิดรถไฟไว้ครับ
ไปดีไซน์ฉากมาส่งข้างหน้า
เออ
นี่ครับได้
นั่นแหละ
ทำไปแล้วครับ
สวยเปล่า
ผมมีแค่นี้แหละถ้าดูแค่ภาพอ่ะมันยังไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเอาให้ดู
อ่ะคอมเมนต์พี่ตั้มครับ
ยังไม่ได้ดูเลย
ดูดิอ่ะเปิดให้ดูใหม่
โอ้ยอย่านานเลยพี่
เฮ้ยเป็นซีเรียส
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวน้องมาเห็นโอ้ยอย่าวิ่งหนี
ไอเนี่ยแม่งเมืองล้างชัวร์เนี่ยดูสภาพนะ
ไม่อันนี้มัน
<laughs> เฮ้ยมันกระโดดไปไหนนะ
ไฟล์ อันนี้ไฟล์มันมาจาก Photoshop พี่ตอนมาทำเดี๋ยวมันหนักถ้าเกิดเอาจากอีร้านมา
เดี๋ยวเชิญพี่ริวมาดูหน่อยนะ อันนี้แบบแนวแบบพวกหนังซอมบี้อ่ะมีเกาะอยู่ข้างบนเลยอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ไม่มีของจริงไม่มี
รอฟักตัว
มันลอย
แล้วมาจากไหนอ่ะมันไม่มีอ่ะ
ไม่ชอบเลยมันลอย
ไม่มันมาจากอันนี้ไฟล์จาก Photoshop ครับ
มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้มันตั้งใจเนี่ยตั้มเห็นอยู่
รีบระบายครับ รีบทำไม่ในอีร้านมันจะดับตรงสวย
ตั้งใจใช่ไหม ไม่สวยเลย
โอ้ย
กว่านี้
เหรอ
ทำก็ต้อง
ในอีร้านทำไปแล้ว
แล้ว Photoshop อีร้านต่างกันตรงไหน อีร้านเข้ามายาก็เหมือนเดิมแหละมันก็ไฟมัน
แล้วทำไมไม่เอามาใส่อ่ะ
มันจะอยู่อีกไฟล์นึงครับเมื่อวานทำให้
แตกอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่เอามาใส่ทำเมื่อวาน
พี่โต ครับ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 
เออแล้วเมื่อคืนเอาแรงมาทำอะไรหมดเนี่ย
<laughs>
ไปดูวันเฉลิม
ไปเรื่อย
จบตอน5 ทุ่ม
แผ่ไปเรื่อย
จะทำให้สนุกสนุกพี่จะทำให้สวยๆเลย
ไหน ไอ้ ไอ้สี่เหลี่ยมนี่คือตั้งใจไว้
ผม ตรงนี้มันจะเป็นรถไฟ ผมเลยเอาสี่เหลี่ยมมาปิดไปไม่ให้เห็นรถไฟเพื่อให้เห็นว่ารถไฟยังไม่มาทำเป็นอนิเมติกให้ดู
แล้วเมื่อไหร่รถไฟจะมา
ก็รอไอ้นี่โดนเบียดมาเหยียบเส้นเหลือง ยามมาไล่
เนี่ยถ้าไม่มีหนังสือจะทำไง
อะไรนะ
ถ้าไม่มีตัวหนังสืออะ
หนังสือรู้เรื่องหรือเปล่า
อ๋อไม่มีตัวหนังสือเลยครับอันนี้เขียนคอมเมนต์ไว้
เออ แล้ว สมมุติพี่ดูแล้วพี่จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
เออ
พี่รู้เรื่องนะพี่
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
<laughs>
เนี่ยลมแผ่วลมแผ่วลมออกลมออกลมมันออก
เออเออเนี่ยคืออะไรเหมือน
มันล่องลอย
ถ้าคนดูไม่เป็นเหมือนดูว่าเอ้ยรถมันลอยได้นี่หว่า
คือจะ close up ก็ต้อง close up แบบมุมอื่นเลยไม่ใช่มุมนี้
ได้ได้ได้
มันก็ได้อย่างเดียวเลย
ปึ๊บ ปิดประตูอ่ะอ้าวประตูเลย
ช่างก่อสร้างมาไม่ค่อยดีอะไร ตู้ผิดสัดส่วน
ได้
เนี่ยคืออะไรอ่ะ
วันนี้คือ
เล่นอะไร
รถ
เล่นอะไรที่เลนที่เลนกันที่ก็แคบ
ตอนนี้ก็คนเบียด
นี่
นี่คนเวียดอ่ะ
คนตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตรงเดี๋ยวรีกลับไปดูก็ได้
ไหน
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังได้เลย
นี่
ไม่มีไทม์ไลน์อ่ะกด
สมมุติดูปุ๊บไม่ต้องอธิบายอ่ะ
เออ
มันต้องไม่อธิบายเลย
ต้องไม่อธิบายแล้วมาดูตอนนี้เราต้องรู้แล้ว
นึกไม่ออกเลย
ล้อ ล้อหลุมอะไรนะ
เราต้องไปทำฉากใหม่
เรารู้
หลุด
ฮะ
สะกดผิดนี่หว่า
ล้อหลุม
ล้อหลุมไป
โอ้
ตายแล้ว
<laughs> ล้อหลุม
นี่อายทั้งสถาบันเลยเนี่ยเรียกอาจารย์มาดูเลยเดี๋ยวพี่แท็กให้อาจารย์ดู
สวยละ
เดี๋ยวอัดใหม่พี่จะไปแก้
ไม่ได้หมดแล้ว
นี่
เดี๋ยวเขียนเกรดไว้เลยเนี่ยปักไว้หน้างาน
โอ้บันไดขึ้นสวรรค์หรือว่าลงวะเนี่ย
นั้นรู้สึกไงว่าไกลแต่มันบรรยากาศมันไม่มีราวบันไดมันไม่มีคนเดินข้างๆมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มันตัดความ
มันโล่ง
เพิ่มราว
เพิ่มครับ
เติมคนราวเข้าไป
โอ้ยแล้วดูตรงนี้นี่สั้นมากแต่พอไปดูมุมนั้นแม่งไกลมากเลย
เอามันเสมือนไงแต่ว่ามันยังไม่ได้ feel ที่รู้สึกว่ามันไกลอย่างนั้นไง มันต้องมีตัวเชื่อม
เนี่ย พี่ตั้มมึงดูไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นความคิดอันไหนเป็นความจริง ไม่แยกออกมาให้ได้
<laughs> ใส่
แล้วบันไดบ้าเลย ขึ้นพีระมิดหน่อยนะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วจะดูอีกรอบเหรอ
ไหนกอยังไง
ไทำลายหายลืมเรียกไทำลายกลับมาก่อน อ่ะ ต่อตรงไหน อ่ะเลื่อนเอาเลย
น่าจะ ใส่ ให้มันรู้ว่ามันหันหัวได้
ครับ
เรา 2D ไปแต่แบบมันยังสื่อไม่ได้
แต่ที่เหมือนหมวกใส่หมวกก็ได้ปุ๊บ คิดอะไรเงี้ย ทำไมครับ
ได้ครับ
ลบไป